สวัสดีครับวันที่ 21 กรกฎาคมครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ในตัวเมืองมาเบิ่งภูเขาไฟใจกลางเมืองครับ ใจกลางเมืองบุรีรัมย์ก็คือ เขากระโดงครับ เขากระโดงนี่ทางขึ้นเดี๋ยวสิขึ้นไป ข้างบนเขากระโดงครับ ไปเบิ่งวิว ในรอบๆเมืองครับว่าเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวเราสิขึ้นไปเด้อบัดเด้อ นะครับตัวนี้ก็ทางขึ้นเขากระโดงครับ มาครั้งล่าสุด 2543 ครับ นี่แล้วก็กำลังมานี่ครั้งที่สอง เราจะขึ้นไป บันไดทางขึ้นเขากระโดงครับ แดนลาวาป่าวัฒนธรรม จะเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วนะครับ กลางใจเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ ข้างบนจะมี พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่กลาง ยอดภูเขานะครับ อันนี้จะเป็นปากปล่องภูเขาไฟแล้วก็พระสุภัทรบพิตรนะครับ ที่เพิ่นประดิษฐานอยู่ อันนี้ก็เป็นทางรถขึ้นไปสามารถขึ้นไปได้ แต่ว่าเราจะย่างขึ้นไปครับทางบันได เราจะไปเบิ่งกันนะครับ ตอนนี้เราย่างขึ้นไปครับ บันไดทางขึ้น เขากระโดง ประมาณเกือบ200กว่าขั้น
เดี๋ยวใส่ไหม ใส่มีสายครับ
โอ้ฮอดบ่น้อ ฮอดบ่น้อน้องพอดไปเดินเดินขึ้นไปเร็ว เด็กน้อยก็สิฮอดอยู่บ่จักแหล้วเด็กน้อยกำลังขากำลังดี ผู้เฒ่าสิบ่ฮอดบ่จัก จุดหมายคือยอด พู้นละ ภูเขาไฟพู้นละ พระภัทรบพิตร ประดิษฐานอยู่ เอาไปยัง โอ้ คือไกลแท้น้อบัดเนาะ หลวงพ่อกำลังย่างขึ้นครับ บ่สูงดอกประมาณ200กว่าขั้น หันหลังกลับไปก็บักสูงหนึ่งบัดนี้ สู้อยู่บ่ล่ะสู้อยู่บ่ บ่สู้ก็บอกเด้อ นี่เป็นครั้งที่สองครับ ที่ขึ้นไปครั้งแรกอะสมัยมาเรียนอยู่ราชภัฏบุรีรัมย์ 2543 มากับหมู่ครับขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเลย รอบนี้ย่างมานี่ เฮ้ยเหลือเมื่อยแล้ววะนี่ นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว หลายพอสมควรครับไปไหว้ขอพร พระภัทรบพิตรข้างบนครับ นี่เบื้องความสูงครับ ตัวนี้ประมาณ100 ขั้น นี่100 ขั้นกำลังได้ซ้ำนี่ อ้าวใกล้แล้วครับตอนนี้ เหลืออยู่ประมาณเกือบ150 ขั้น สิฮอด จุดสูงสุด เริ่มแนมเห็นวิวทิวทัศน์แล้วบัดนี้ เอาอีก100 ขั้นสุดท้ายบัดนี้ ใกล้จะฮอดจุดสูงสุดแล้ว อ่ะทนเอาครับทนเอาปวดขาละ เขากระโดง ใจกลางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เป็น ภูเขาไฟที่ดับแล้วนะครับมีปล่องภูเขาไฟนำ แต่ว่าสิขึ้นไปนี่ก็คือไป บริเวณ ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะครับ ภัทรบพิตรนะครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขึ้นไปอีกลายขึ้นไปอีก อีกนิดเดียวครับ นักท่องเที่ยวกำลังเดินขึ้นมาหลายๆครับ อ้าวถึงเรียบร้อยครับผม เฮ้ย ปวดขาบอกละ ฮอดเรียบร้อยฮอดเรียบร้อยวันนี้ พระสุภัทรบพิตรเลี้ยวซ้ายไป ตรงไปเลย นี่
ไปแล้วคุณก่อน
มาดูวิวดูวิววันนี้
ซื้ออะไรพรีเมียมอ่ะ
นี่วิวเมืองบุรีรัมย์ครับ นักท่องเที่ยว
วัดไปเบิ่ง
เฮ้ยอย่าไปอย่าไปอันตราย
เป็นยัง
อันตรายนี่ ภาพมุมบนจังหวัดบุรีรัมย์ หินลอยน้ำ
เนี่ย200ถ้าซื้อขนมกิน200เราก็ได้หลายบาท
ไปมาเบิ่งสิเบิ่งวิวมัน นี่
โยนีปีศาจ
โยนีปีศาจ นี่ถึงเรียบร้อย พระ สุภัทรบพิตร ตั้งแต่งา อยู่บนเขากระโดง นี่ครับเบิ่งวิวเมืองบุรีรัมย์บ้านฟัด นี่ สูงสุด ยอดเขากระโดงครับ มองลงไปก็คือเป็นวิวของ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ทางนั้นน่าจะเป็น ราชภัฏเนาะ ระวังโทรศัพท์ตกดิ ให้เห็นภาพบรรยากาศ บนสุดของเขากระโดงครับ เดี๋ยวจะไปไหว้พระบัดนี้ครับ มื้อนี้เฮามาที่เขากระโดงนะครับเด้อ เขากระโดงพระสุภัทรบพิตร ประดิษฐ์ จุดสูงสุดของเขากระโดงเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วในใจกลางเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ